สวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำเกมใหม่ฮะ ซึ่งผมก็ได้มีวิธีการโกงมาแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่มาสอนครับ คลิปนี้มาบอกเฉยๆว่ามีเกมใหม่เปิดใหม่นะครับ เป็นชื่อ อะไรนะ Dragon คาสิโนฮะ หรือว่ามังกรคาสิโน โอเค นี่ครับผมก็ได้ทำการโกงไปแล้ว50 ล้านชิปครับ500 บาทนั่นเอง1 ล้าน 1 ล้านชิปก็เท่ากับ1 บาทครับ10 ล้านเท่ากับ100ฮะ มันก็เหมือน Royal Casino ครับ แต่ว่า มันจะง่ายครับ เพราะมันไม่ต้องเติมมันก็ส่งได้ครับนี่ฮะ ส่งขั้นต่ำแค่เท่าไหร่100,000นะ100,000โอเค ไม่ต้องเติมก็ได้เกมนี้ ก็ ถ้าโหลดเกมแล้วเราก็มาใส่โค้ดก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนโกงครับ กดไปที่ตรงนี้ฮะ ตัวแทนฮะข้างบนปุ๊บ นี่ฮะ โค้ดอันนี้เลยฮะ เดี๋ยวจะผมทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิป ทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปแล้วก็เข้ามาตรงนี้ฮะกรอกรหัสเชิญนี่ฮะ เดี๋ยวผมก๊อปปุ๊บโอเค กรอกรหัสเชิญ มีเกมใหม่ครับ รีบเล่นฮะ ถ้าเราเล่นก่อนเราก็ได้ก่อน โอเค อ้าวเป็นอะไรคีย์บอร์ดกู เนี่ยเราก็กรอกปุ๊บนี่กรอกนี้เราก็ค้นหา เรากดค้นหาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วก็ ไปดูนะฮะว่า ไปดูแอดมินผมว่าก็ได้ถามแอดมินไว้แล้วว่าราคาชิปเท่าไหร่ โอเค นี่ฮะ ขายชิป 1M เท่ากับ10 บาทครับ นี่เขาขายชิปอยู่ครับ แต่ถ้าเขารับซื้อประมาณ M ละ9 บาทฮะ ก็คือขั้นต่ำ10 ล้าน90 บาท นี่ฮะ โอเค10 ล้าน90 บาท โอเค ก็ถือว่าโอเคนะ เกมสำหรับเกมใหม่อะ โอเค เราไปดูใน Play Store กันดีกว่า นี่ฮะ แอปนี้เลยฮะ เห็นไหม อัปเดตวันที่6ตรงไหนเห็นไหม มีคนเล่นแค่นี้เห็นไหม รีวิวแค่288คนเอง โหลดไปเท่าไหร่วะ ดูดิ โหลดไปเท่าไหร่ อันนี้เป็นของไทยนะฮะ เราสามารถโอนเงินเข้าธนาคารได้ ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่า Royal Casino มันเข้าธนาคารได้ แต่ Wallet อะ True Wallet เข้าแน่นอนครับ เห็นไหม เพิ่งดาวน์โหลดอันนี้เองนี่ 1,000 กว่าครั้งเองนี่ โอเค Dragon คาสิโนโอเค อาจจะเป็นเจ้าเดียวกับอันนี้ก็ได้นี่ Royal Casino โอเคนะ ไอ้พวกนี้มันจ่ายจริงฮะ โอเค แล้ว ลิงก์โหลดใต้คลิปกับโค้ดทิ้งไว้ใต้คลิปครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอน ขอบคุณครับ